สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาเจอกับเฉลยข้อสอบ Pre-test ญวนะคะ ใน part ที่สองก็คือ part วิชาชีววิทยาชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเชื่อว่า part นี้ก็จะเป็น part ที่เด็กๆทุกคนบอกว่าโอเคครูขาหนูชอบมาก เจอกับครูนวลคนเดิมเพิ่มเติมก็คือสวยเท่าเดิมอ่าไม่ใช่ <laughs> เอาล่ะเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ
อ่ะ part biology นะคะ ก็จะเป็น part หนึ่งที่เด็กๆบอกว่า โอ้โห ไม่ยากมากนะคะคุณครู มาดูกันเลยนะคะสำหรับข้อนี้ในข้อสอบก็จะมีภาพมาให้ถูกไหม แล้วก็ให้พวกเรานะคะ พิจารณาว่า A B C D คืออะไร จากภาพนะคะ น้องๆจะพบว่ามีเลือดที่มาจากหัวใจ แล้วก็เพื่อมาอะไรเอ่ย มาทำการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด ตำแหน่งสีฟ้านี่คือถุงลมนะคะเอาง่ายๆเลยก็คือคนเรามีการหายใจเข้ามานะคะ คนเราหายใจเข้ามา แล้วก็ได้ออกซิเจนมา อ่า ก็ออกซิเจนก็จะเข้ามาอยู่ในถุงลมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือดนะคะ จากหัวใจมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เยอะ เลือดต้องการพา อ่า เม็ดเลือดนะคะ ต้องการพาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาทิ้งที่นี่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์จากจากหัวใจนะคะ ที่ไหลมาตรงนี้นะคะ ก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณนี้นะคะ คาร์บอนก็จะเข้ามาในถุงลม ออกซิเจนจากถุงลมก็เข้าไปใน เส้นเลือดนะคะ เลือดก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจนะคะ ทางหัวใจห้องทางซ้าย อ่ะ อันนี้เรื่องเรื่องระบบไหลเวียนเลือดเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เอาเป็นว่าเราทราบแล้วว่า A นะคะ A ก็คือแก๊สอะไรคะ A ก็คือในส่วนของแก๊สออกซิเจน ถูกไหม B ก็คือแก๊ส อ่า ตัวนี้นะคะ B ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกแล้วนะคะ ส่วนเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์น้องดูเห็นหรือเปล่า อ่า จากตรงนี้นะคะ จาก เลือดเนี่ยเข้ามาในถุงลม แล้วก็จากถุงลมเนี่ยนะคะ มาเข้ามาปุ๊บมันก็จะออกไปสู่ร่างกายภายนอกนะคะ ผ่านลมหายใจออก ถูกไหม จากนั้นนะคะ หัวใจก็ทำการปั๊มเลือด เลือดก็จะพา เอ่อ ออกซิเจนนะคะ ไปให้กับเซลล์ทางด้านขวามือของเรานะคะ นี่คือลักษณะของเซลล์นะคะ ที่เลือดนะคะ ขนขนขนออกซิเจนมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแก๊สตัว C เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นออกซิเจน ซึ่งก็จะเข้าไปยัง เนื้อเยื่อของร่างกาย ส่วนในเซลล์ของร่างกายนะคะ ก็มีการหายใจระดับเซลล์นะคะ ก็คือเป็นการสร้างพลังงานนั่นเองลูก ดังนั้นก็จะได้ของเสียเกิดขึ้นนะคะ ของเสียก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นฝั่งนี้นะคะ คนดี C ก็คือออกซิเจน D ก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ เอาละ คราวนี้เราก็มาดูกันเลยว่า ข้อที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าแก๊ส A เนี่ยเป็นแก๊สที่ติดไฟ คราวนี้ค่ะ เด็กๆค่ะ มันจะมีคำว่าติดไฟกับ ช่วยให้ไฟติดช่วยให้ไฟติดสองคำเนี่ยโหแบบคล้ายกันมากเลยค่ะครูใช่ค่ะมันคล้ายกันมากคำว่าติดไฟนะคะจำจำไว้เลยนะลูกแก๊สที่ติดไฟนะคะก็คือไฮโดรเจนส่วนเจ้าออกซิเจนนะช่วยให้ไฟติดนั่นเองแสดงว่าข้อหนึ่งคือข้อที่ผิดไปเลยจ้า ต่อไป B ค่ะ B เป็นแก๊สที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชใช่ไหมไม่ใช่อีกแล้วเพราะว่า B คือสารตั้งต้นในการสังเคราะห์แสง ถูกไหมคะพืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ได้ออกซิเจนออกมาข้อสองก็เลยผิดนะคะข้อสามค่ะแก๊ส C เป็นแก๊สที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจสิ่งมีชีวิตต้องการออกซิเจนในการหายใจถูกต้องแก๊ส D คือคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เกิด Greenhouse Effect หรือว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกถูกต้องนะคะดังนั้นโจทย์ถามว่าข้อไหนถูกบ้างเราก็เลยตอบสองข้อก็คือข้อสามกับข้อสี่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆมาดูนะคะในในส่วนของปอดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเราหายใจเข้านะคะเราก็นำอากาศที่มีออกซิเจนสูงนะคะเข้าไปในปอดแล้วก็แยกมาเป็นปอดซ้ายปอดขวา ตำแหน่งที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะอยู่แถวๆนี้นะคะลูกก็คือถุงลมนั่นเองค่ะ ซึ่งถุงลมเนี่ยนะก็จะอยู่ติดกันกับเส้นเลือดตรงนี้นะคะนี่คือเลือดที่มาจากหัวใจนะคะเป็นเลือดดำนะคะ มาบริเวณนี้เลยเส้นเลือดนะคะนำนำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงมาแลกเปลี่ยนที่ปอดนะคะหลังจากนั้นก็เอาออกซิเจนกลับไปให้กับหัวใจนะคะส่งไปยังบริเวณต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะเอาล่ะไปข้อต่อไปกันเลยสำหรับข้อนี้เป็นข้อที่แบบว่าทำให้เด็กๆช่วยรีแลกซ์มากนะคะเพราะว่ามันเป็นข้อที่แบบว่า คุณนเชื่อว่าเด็กถูกทุกคนอะอะ อ่ะหรือว่าแบบเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกแน่ๆนะคะเพราะเขาถามเรื่องกิ้งกือกับจิ้งจกจ้า เอ๊ะหรือมีบางคนครูคะกิ้งกือเนี่ยตกลงมันมันมีกระดูกหรือเปล่าคะกิ้งกือข้างตัวมันข้างนอกเนี่ยอ่ะเรามาดูตัวข้างกิ้งกือสิ นี่ไงตัวมันก็แข็งๆนะคะครูตกลงมีกระดูกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะไอ้ที่แข็งๆข้างนอกของกิ้งกือเนี่ยนะ เขาเรียกว่า exoskeleton หรือว่าเป็นโครงร่างแข็งของกิ้งกือนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเจ้ากิ้งกือน้อยไม่มีกระดูกและกินอะไรคะซากพืชนั่นเองค่ะส่วนจิ้งจกนะคะจะเอ๋มาแล้วนะ จิ้งจกเป็นไงคะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานเพราะฉะนั้นพอมีกระดูกมันก็มีกระดูกเป็นข้อข้อเรียงต่อกันเป็นแนวยาวเพราะฉะนั้น จิ้งจกกินแมลงนะคะข้อนี้ก็เลยแบบโอ้โหโล่งใจสบายใจบือไปเลยนะคะตอบไปได้เลยถูกต้องนะคะ ถูกใช่ไหมคะข้อตะกี้ <laughs> ก็เลยพูดเร็วไปหน่อยใช่ไหมคะอ่ากิ้งกือเนี่ยก็เป็นข้อสองจิ้งจกก็เลยต้องเป็นข้อสี่นะคะมาอีกรอบนะคะกิ้งกือกับจิ้งจกนะคะบ๊ายบายไปข้อต่อไปเลยเรื่องของพันธุกรรม พันธุกรรมนะคะก็จะถามว่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะคุณพ่อเนี่ยนะคะมีลักยิ้มอ่ะเป็นแก้มสองข้างอันนี้คือลักยิ้มนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะทำไมคุณแม่หัวใหญ่มากเลยนะคะอ่าคุณแม่ก็มีลักยิ้มด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกันปรากฏว่ามีลูกน้อยหอยสังนะคะทำไมต้องหอยสังนะคะ สองคนนี้ก็มีลักยิ้มด้วยมีลักยิ้มด้วยนะคะปรากฏว่าลูกน้อยคนที่สามนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายไม่แน่ใจนะคะไม่มีลักยิ้มจ้า นอกเด็กน้อยคนนี้ก็เลยบอกว่าแม่ทำไมหนูเป็นลูกชู้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะเขาถามพวกเราว่าเป็นไปได้ไหมที่เด็กคนนี้จะไม่มีลักยิ้มเป็นเด็กที่ไปเอ่อเก็บมาจากกอไม้ไผ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เอามาดูกันนะคะลักษณะพันธุกรรมเนี่ยนะจะมีทั้งลักษณะเด่น และลักษณะด้อยถูกไหมบางทีเนี่ยลักษณะด้อยนะนะคะยังแฝงอยู่ในรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะคือมีมีอยู่แต่ไม่ปรากฏน้องนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยการมีลักยิ้มอะค่ะของเด็กคนนี้อาจจะรับมาจากปู่ย่าตายายก็ได้เพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะลูกน้องอ่ะไม่ใช่ลูกชู้แน่นอนนะคะแค่เป็นลูกคนข้างบ้านเอาไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะคะเอาเป็นว่าเด็กคนนี้นะคะก็เป็นลูกของพ่อกับแม่นี่แหละแต่ว่ารับลักษณะนั้นมาจากปู่ย่าหรือตาหรือยายนั่นเองนะคะ ก็เป็นไปได้ที่จะเป็นลูกของพ่อแม่ในครอบครัวนี้ค่ะ โอเคข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของพืชเนาะเรื่องพืชปีนี้ก็ออกไม่ได้ยากมากนะคะก็คือเรื่องโครงโครงสร้างของพืชดอกซึ่งในภาพนี้เป็นดอกครบส่วนและเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะสำหรับภาพนี้ A เนี่ย ถามว่า A คืออะไร A ก็คืออับละอองเรนูข้างในมีละอองเรนูหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าพอลเลนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น A ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะข้อที่หนึ่งถูกต้อง B คือยอดเกสรตัวเมียนะคะยอดเกสรตัวเมียเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นตำแหน่งที่ทำให้ละอองเรนูมาแปะมาเกาะนะคะแล้วก็หลอดละอองเรนูก็งอกลงไปผสมกับออวุลข้างในนะคะดังนั้น B ไม่ได้ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะเป็นแค่ยอดเกสรตัวเมีย คำถามคือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ในไหนก็คืออยู่ในตำแหน่ง C นะคะตำแหน่ง C เรียกว่าออวุลจะเป็นตำแหน่งที่เกิดการปฏิสนธิถูกต้องนะคะส่วนตำแหน่ง D คือรังไข่นะคะรังไข่เนี่ยนะคะต่อไปเนี่ย อาจจะพัฒนาไปเป็นเนื้อไปเป็นผลอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ไม่ได้กลายมาเป็นเมล็ด นะคะเมล็ดนะคะเกิดจากการที่สเปิร์มกับไข่นะคะผสมกัน สเปิร์มนะคะกับไข่ที่อยู่ในออวุลนะคะผสมกันจึงจะได้ออกมาเป็นเมล็ดนั่นเองนะคะแล้วก็น้องๆอย่าลืมไปทบทวนเรื่องของการปฏิสนธิซ้อนด้วยนะพืชดอกนะคะจะมีการปฏิสนธิสองครั้งเรียกว่าปฏิสนธิซ้อนนะคะโอเคไหมแต่ว่ามาสำหรับข้อนี้เนี่ยโจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้องก็เลยตอบข้อ ข้อนี้นะคะหนึ่งและข้อสามค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องๆเห็นไหมว่าการที่เราอะเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยวันนี้นะคะคุณขอฝากไว้สองอย่างนะคะว่าพวกเรานะคะจะต้องเรียนให้เข้าใจ แล้วหลังจากนั้นนะคะมาทบทวนเพื่อให้เกิดความแม่นยำในเนื้อหานะคะสองเทคนิคในการเรียนวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจนะคะวันนี้ยังไม่จบนะยังไม่จบนะคะแต่ว่ามาฝากเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยมีพรสวรรค์มากเป็นคนความจำดีมากเลยแต่สุดท้ายไม่ได้เอามาใช้นะคะคุณครูก็เลยอยากจะบอกว่าพรสวรรค์มีแต่ไม่ได้เอามาใช้ก็ไม่ต่างอะไรกับรังไข่ที่ไม่ปฏิสนธิค่ะดอกไม้ดอกนั้นนะคะมันก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็จะตายร่วงโรยไปจ้า แล้วบางคนก็บอกครูขาหนูก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ความจำหนูไม่ดีหนูทำยังไงดีคนดีเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมลูกก็คือคำว่าพรแสวงน้องเห็นไหมเจ้าแมวตัวเนี้ยยังพยายามอ่านหนังสือเลยอ่ะอ๋อพรแสวงยังไงก็ชนะถ้าเราขยันมุ่งมั่นอ่านหนังสือถูกไหมเธอเอาละเพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนกันต่อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปต่อเลยสำหรับข้อนี้นะคะให้เราพิจารณาสายใยอาหารนะคะสายใยอาหารนี้ถามว่าถ้าน้องกบหายไปจากสายใยเราหากบสิ กบตัวน้อยอยู่นี่นะคะถ้ากบหายไปจากสายใยอาหารจะเกิดอะไรขึ้นน้องดูนะลูกกบกินอะไรกบกินผีเสื้อถ้ากบหายไปสิผีเสื้อยิ้มเลยจ้าผีเสื้อจะอยู่รอดมากขึ้นกบกินตั๊กแตนตั๊กแตนก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นแล้วงูอ่ะงูกินกบอ่ะโอ๊ยตายแล้วฉันไม่มีอาหารกิน แสดงว่างูก็จะหันไปกินนกมากขึ้นนะคะเห็นไหมมันเป็นมันเป็นสายใยที่มันมีความสัมพันธ์กันหลายชนิดเลยนะคะเรามาดูกันเลยว่ากบหายไปจะเกิดอะไรขึ้นผีเสื้อเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าไม่มีผู้ล่าถูกต้องหนูลดลงทำไมหนูลดล่ะเรามาดูกันสิ อ่ะ เนื่องจากว่าพอกบหายไปนะคะตั๊กแตนก็จะมากขึ้นตั๊กแตนมากขึ้นก็จะมีกินข้าวมากขึ้นนะคะพอกินข้าวมากขึ้นนะคะหนูจะลดเพราะว่าก็โดนแย่งกินนะคะก็เลยทำให้หนูลดลงเพราะว่าข้าวมีปริมาณลดลงต่อไปค่ะมะม่วงกับข้าวจะลดลงจากการเพิ่มขึ้นของตั๊กแตนถูกต้องนะคะตั๊กแตนเพิ่มผีเสื้อเพิ่มนะคะ ก็จะทำให้มะม่วงกับข้าวนะคะลดลงอันที่สี่นะคะงูที่กินกบเป็นอาหารเอามาใช่เลยเพราะว่าเป็นไงคะงูก็ลำบากนะคะงูก็หันไปกินนกเอานกก็ลำบากอีกนะคะโดนกินมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเกี่ยวกันหมดเลยนะคะในสี่ข้อนี้ถูกทุกข้อค่ะข้อสอบแนวนี้นะคะเรื่องของระบบนิเวศ แบบนี้เดี๋ยวนี้น้องๆจะเจอแนวๆนี้เยอะมากนะคะ ทั้งข้อสอบสสวทแล้วก็ข้อสอบเข้ามหนึ่งนะคะ เรื่องของให้ดูให้พิจารณาความสัมพันธ์นะคะของสายใยอาหารค่ะ สำหรับข้อต่อไปเป็นเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้สิ่งที่น้องๆต้องแม่นนะคะ ก็คือคำว่าตัวแปร อ่ะซึ่งตัวแปรเนี่ยจะมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และก็ตัวแปรควบคุมอ่ะคุณนวลมาทวนให้เพิ่มเติมเผื่อน้องๆคนไหนที่ยังไม่แม่นเลยว่าตัวแปรต้นคืออะไรหนูสับสนทุกครั้งเลยค่ะครูขา จำอย่างนี้ลูก ตัวแปรต้นคือสิ่งที่ต่างกันในการทดลอง ตัวแปรตามก็คือผลการทดลองที่เราต้องการวัด ส่วนตัวแปรควบคุมนะคะ ก็คือสิ่งที่เหมือนกันในการทดลองที่เราต้องควบคุมเอาไว้ มันจะได้ไม่แบบผิดพลาด โอเคไหม ดังนั้นนะคะ ในการทดลองครั้งนี้ เขาต้องการทดลองว่าก้นกรองธรรมดากับก้นกรองจากก้านผักตบชวา อันไหนจะลดสารพิษในควันบุหรี่ได้มากกว่ากันอ่ะลองละนะคะ เขาต้องการทดลองสองอย่าง แบบที่หนึ่งก็คือก้นกรองธรรมดา แบบที่สองคือก้นกรองจากผักตบชวา น้องเห็นไหมว่าสิ่งที่ต่างหรือตัวแปรต้นก็คือแต่แน่ๆชนิดของก้นกรองถูกไหมลูก เอาล่ะ แล้วเขาต้องการดูอะไร ดูว่ามันลดปริมาณสารพิษในควันบุหรี่ได้ไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นปริมาณสารพิษที่ลดลงคือผลการทดลองนะคะ ก็คือตัวแปรตามนั่นเองจ้า ส่วนตัวแปรควบคุมที่ต้องให้เหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะ ขนาดของบุหรี่หรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ ดังนั้นเรามาดูค่ะ ข้อไหนถูกบ้าง ตัวแปรต้นคือชนิดของก้นกรองถูกต้อง ตัวแปรตามคือชนิดบุหรี่ไม่ใช่ ตัวแปรตามนะคะ ก็ไม่ใช่ ตัวแปรควบคุมคือปริมาณสารพิษก็ไม่ใช่อีก ข้อที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อกอไก่จ้า เอาล่ะ ข้อสอบกระบวนการวิทยาศาสตร์มาเจอกันอีกข้อหนึ่งนะคะ สำหรับข้อนี้เขาถามว่า เมื่อคาดคะเนคำตอบว่าแสงแดดทำให้ต้นหญ้าเจริญงอกงาม ดังนั้นต้นหญ้าที่เจอแสงจะงอกงาม ส่วนต้นหญ้าที่ไม่เจอแสงจะไม่เจริญงอกงามหรือเฉาตายไป สิ่งนี้สิ่งนี้เรียกว่าอะไร สิ่งนี้เรียกว่าสมมุติฐานของการทดลองนะคะ คือเดาเดาคำตอบ คือเขาต้องการทดลองสองกรณีนะคะ อาจจะเป็นต้นหญ้าสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเจอแดด อีกกลุ่มหนึ่งคือไม่เจอแดด แต่ต้นหญ้าต้องเหมือนกันนะ ต้นหญ้าต้องต้องแบบเท่าๆกันนะคะ ในภาพนี้อาจจะไม่เท่ากันนะคะ คราวนี้เขาถามว่าอะไรคือตัวแปรควบคุม อ่ะเรามาทวนกัน ตัวแปรต้นในการทดลองนี้คืออะไร อ่ะตัวแปรต้นในการทดลองนี้นะคะคืออ่ะตอบได้เลยนะคะยังอยู่ที่บ้านก็ตอบได้นะคะ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่แตกต่างหมายถึง แสงแดดค่ะตัวแปรตามคือผลการทดลองก็คือการเจริญเติบโต แต่คำว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันแบบบอกยากนะแล้วอะไรล่ะคะคือการเจริญเติบโตน้องก็เขียนให้ชัดเจนความสูง หรือจำนวนใบหรือมวลชีวภาพก็ได้นะคะนี่คือตัวแปรตามคือวัดการเจริญเติบโตถูกไหมคะที่เหลือเป็นตัวแปรควบคุมลูก ตัวแปรควบคุมคือชนิดพันธุ์พืชไม่ใช่น้องแบบ อ๋อกลุ่มที่หนึ่งปลูกยางพารากลุ่มที่สองปลูกถั่วงอกไม่ได้นะคะมาเทียบกันไม่ได้โอเคไหม ดังนั้นตัวแปรควบคุมต้องเป็นเอ่อพวก ในส่วนของน้ำอ่ะน้องจะให้น้ำรดน้ำก็ต้องรดน้ำเหมือนกันถูกไหมลูกดินก็ต้องปลูกดินเหมือนกันนะคะ ดังนั้นตัวแปรควบคุมในกรณีนี้นะคะตอบอะไรดี แสงแดดไม่ใช่ปริมาณน้ำนะคะคือสิ่งที่ถูกต้องโอเคไหมคะการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยก็ต้องเป็นในส่วนของตัวแปรตาม นะคะไม่ยากเนาะไปต่อเลย สำหรับข้อนี้นะคะเรื่องของสารละลายนะคะแถมมาเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเพราะว่าจะได้จะได้ทำความเข้าใจกันเลยนะคะ ข้อนี้เด็กมักจะสับสนคำว่าตัวละลายเพราะอะไรรู้ไหมคะปกติเวลาเราเรียนมาเนี่ยเราเรียนว่า สารละลายประกอบด้วยตัวทำละลายกับตัวถูกละลายถูกไหม ตัวทำละลาย และก็อีกอันนึงก็คือตัวถูกละลายอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจง่ายมากนะคะน้องเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำน้ำเป็นตัวทำละลายเกลือเป็นตัวถูกละลายเห็นไหมน้องจะเข้าใจง่ายนะคะแล้วดูยังไงครูขาวว่าอันไหนตัวทำอันไหนตัวถูก ทำละลายต้องมีปริมาณมาก นะคะมากกว่าหรือถ้ามันไม่มากก็คือต้องมีสถานะเดียวกันกับสารละลาย ส่วนตัวถูกละลายนะคะก็จะมีปริมาณน้อยกว่านั่นเองนะคะคราวนี้ไอ้คำว่าตัวละลายคืออะไร ตัวละลายเนี่ย จำไว้เลยนะคะว่าตัวละลายคือตัวถูกละลาย ตัวถูกละลายไม่ใช่ตัวทำละลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนมักจะพลาดตรงนี้ มาดูกอไก่กันมะนาวชงโอวัลตินใช้น้ำสามกรัมน้ำตาลสี่กรัมผงโอวัลตินห้า เฮ้ยบางคนเห็นช้อยเห็นกอไก่นะจะตอบกอไก่แล้วนะเพราะว่าน้ำใช้น้อยสุดไงน้ำเป็นตัวถูกละลายหรือเปล่ามีน้อยไง แต่แต่แต่คิดสิลูกโอวัลตินใส่น้ำใส่น้ำตาลใส่ผงโอวัลตินเนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นของแข็งหรือของเหลวคะของเหลวมันเป็นสถานะเดียวกับน้ำเพราะฉะนั้นน้ำก็เลยเป็นตัวทำละลายกอไก่ผิดนะคะ ขอไข่ค่ะ เอ่อมะเฟืองหกล้มใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หกสิบน้ำสี่สิบ อันนี้น้องเห็นไหมลูกว่าทั้งสองอย่างอ่ะมันเป็นสถานะเดียวกันก็คือเป็นของเหลวกับของเหลวเหมือนกันแต่ว่าน้ำเนี่ยใช้น้อยกว่าแสดงว่าในข้อนี้ตัวทำละลายคือแอลกอฮอล์ตัวถูกละลายหรือตัวละลายก็คือน้ำดังนั้นข้อนี้เลยคือข้อที่ถูกต้อง นะคะขอไข่คือข้อที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าเรามาดูข้อคอควายงองูด้วยนะ คอควายเนี่ยนะคะเขาบอกว่าน้ำเก้าสิบห้ากรดอะซิติกห้าชัวร์ๆเลยน้ำต้องเป็นตัวทำละลายไม่ได้เป็นตัวถูกละลาย งองูนะคะน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมต่อให้เข้มข้นแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเกิดจากน้ำตาลและน้ำสุดท้ายน้ำก็เป็นตัวทำละลายอยู่ดี นะคะเพราะว่าเติมน้ำลงไปสุดท้ายมันกลายเป็นสถานะคือของเหลวน้ำก็เลยเป็นตัวทำละลายนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงในข้อต่อไปก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับมาไม่ได้นะคะจะเกิดสารใหม่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือถ้าจำง่ายๆเลยก็คือจะเป็นพวกเรื่องของการ เปลี่ยนสถานะนะคะสีกลิ่นรสประมาณนี้นะเรามาดูเลยกอไก่นะคะก็คือ ไฟฟัน <laughs> ไฟนะคะอันนี้คือการเผาไหม้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการเกิดสนิมเหล็กนะคะแน่นอนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแน่ๆนะคะเกิดสนิมนะ ทอดไข่ดาวทอดไข่ดาวเอากลับมากลับมาเป็นไข่ไก่ได้ไหมไม่ได้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีส่วนเจ้าเมฆน้อยร้องไห้นี้นะคะเกิดจากอะไรการที่ไอน้ำนะคะเกิดการควบแน่นกลายมาเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นมันเป็นการเปลี่ยนสถานะอันนี้ก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพนะคะข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ โอเคเป็นไงบ้างใน part นี้เห็นไหมคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเทคนิคการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะเริ่มต้นน้องๆต้องเข้าใจก่อนหลังจากนั้นหมั่นทบทวนจะทำให้เกิดความแม่นยำในการเรียนแล้วก็ในการทำข้อสอบมากขึ้นนะคะวันนี้คุณนวลฝากน้องๆทุกๆคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็มีคำถามอะไรเช่นเดิมนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่เพจติวเข้ามหนึ่ง by Life ค่ะ ใครอยากทบทวน ข้อสอบย้อนหลังนะคะหกปีก็สามารถติดต่อรับหนังสือสองเล่มนี้ได้นะคะพร้อมกับเฉลยฟรีทุกข้อเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอย่าลืมเจอกันอีก part หนึ่งใน part ที่สองนะคะสำหรับ part นี้สวัสดีค่ะ